กเอ๋ยก ไก่ กไก่ ก็ขาวอยู่ในเหล้า
อะไรอีกเขา
ก็ขวด ของเรา
อันนี้อะไร
ก็ใกล้เข้าหน้า
อืม
ก็ขึ้นกึ่งกัง
อืม
ก็ก้างก้างขวา
อืม
งู งูเยกา
อืม จอ
จะเชื่อกูกันนาย
จอจานก่อนลูกชอช้างอันนี้ชอ
ลูกช้างวิ่งหมี
เอามันสองอัน
เราจะเล่นเธอ
ซออันนี้ซอ ซอโซ่ก่อน
และเธอล่ำเธอ ที่
ทอท่านฐาน
จะมาลง
ทอนางบุญโท
หน้า ขาว
ทอผู้เฒ่า
เดินร่อง
นอนีน
ในมอ
ดอเด็ก
ได้มีมน
ตอเต่า
หลังตุ้ง
ถอถุง
แบกขน
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
คนนี้ดง
นอหนู
ก็ไข่
บอใบไม้
จับถม
ปอปลา
ตาก้ม
ผอผึ้ง
ทำดัง
ฝอฝา
นทาน
พอพาน
บังตั้ง
ฟอฟัน
อาจัง
พอสำเภา
ดาโด
พอสำเภาก่อนตัวเนาะ
กังใบ
มอม้า
คือคัก
ยอยักษ์
คิว เขี้ยว
มอม้าคือคักยอยักษ์
ยยักษ์เขี้ยวใหญ่
อืม
ยยักษ์เขี้ยวใหญ่
โอเค อันนี้ รอเรือแล้วอวางเลย รอเรือ
ในเรือไผ่ใบ
ลอลิง